คิดไว้ ใช่เลย
เมื่อเอ่ยถึงวัดโพงาม บ้านเขาดิน ตำบลวังน้ำลัด อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ เราต้องนึกถึง ตะเคียนยักษ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ อุโบสถสวยงาม ซุ้มประตูอันวิจิตร มีพระครูนิเทศภัทรธรรมเป็นเจ้าอาวาส กฐินสามัคคีปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปี นอกจากกฐินสามัคคีแล้ว รับองค์กฐินแล้ว ก็มีการหล่อพระพรหมมุนี หลวงพ่อสำเร็จทันใจ รวยทันใจ มีบุญทันใจ นำโดยพระอาจารย์ณรงค์ม่วงเกต คุณแม่ปนัดดาปัญญาโส คุณมาลีทองดี คุณณัฐนันท์ทองดี เจ้าภาพจากเชียงใหม่ หล่อแบบโบราณองค์คู่ มีบวงสรวงโดยอาจารย์ณรงค์ม่วงเกต มีการร่ายรำถวายยกพระ หล่อพระด้วยปูน การได้หล่อพระ ถือว่ามีบุญมาก ถือว่าโชคดี และการหล่อครั้งนี้ เหมือนได้บวชพระทั้งสององค์บรรจุลงไป เมื่อหล่อเสร็จฝนก็โปรยลงมา ถือว่าพรมน้ำมนต์ งานลุล่วงไปด้วยดี ประดิษฐานไว้วัดโพงาม ไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ โชคดี สาธุ สนใจร่วมบุญโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ห้า
คิดไว้ใช่เลย